วันนี้เราไม่ใช่ทั้งพายุ ไม่ใช่ทั้ง ยู เอฟ โอ ไม่ใช่ทั้งไคจู แต่เราเป็นน้ำวนไงทุกคน จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะได้เวลาลุยกันแล้วไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงเราเป็นน้ำวนอย่างนี้ไงแล้วไล่กินสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ไล่กินนี่เลยครับ เป็ดก่อนเลยอันดับแรก ไล่กินรัวๆเลยเดี๋ยวเอาดูเพื่อนกันดีกว่านะครับ ว่าเขามีพละกำลังเท่าไหร่ เราจะได้ไล่กินเพื่อนได้ด้วยไง ใช่แล้วล่ะลุยกันเลยจะไปครับเต็มตัวเลยมา เริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะสตีฟ ใช่แล้วล่ะ เริ่มลุยกันเลยดีกว่า แล้วเริ่มกินแล้วก็เก็บพลังงานให้ได้มากที่สุดดีกว่านะ จัดไปครับก็เก็บพลังงานให้ได้กลายเป็นน้ำวนที่ใหญ่โตให้ได้มากที่สุด เต็มตัวเลยมา ชื่อเราเริ่มกินก่อนตอนนี้ครับ เพราะเรายังอ่อนแออยู่ ตอนนี้เรายังไล่แกล้งเพื่อนไม่ได้นะครับ เราเป็นน้ำวนที่สันโดษโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่ไง ใช่แล้วล่ะลุยกันเลยดีกว่านะ จัดไปครับเตรียมตัวเลยมา เริ่มเก็บกันครับ เก็บกันก่อน ตอนนี้เก็บวิ่งมีปลา มีเป็ด กินปลา กินเป็ดก่อนเลย จังหวะนี้มีเพื่อนต้องการที่จะเซตหย่อเราอะดิ ใช่แล้วล่ะ เขาต้องการจะแกล้งเราให้เราตุยเย่น่ะ ใช่แล้วครับ ระวังให้ดี อูนมาครับ เราเริ่มกินให้ตัวใหญ่โตไปเลย เป็นไงเราชื่อ โอ้โห แต่กว่าจะตัวใหญ่โตก็เล็กนิดเดียวเองนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ยังเล็กอยู่นะตอนนี้นะเดี๋ยวก็จะใหญ่โตไปเรื่อยๆเอง เดี๋ยวเลยครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับสามนะครับ สังเกตจากขวาบน ใช่แล้วล่ะ มีการรับ quest ด้วยนะครับ quest อันนี้เลย สร้างเล่นเกมเป็นเวลา เก้าร้อย วินาทีไง มี quest ด้วย แล้วก็มีระบบ วี ไอ พี มี spin ด้วยนะ spin นี่หมุนฟรีหนึ่งครั้ง สองครั้ง มีหมุนฟรี spin สองครั้ง นี่ได้เหรียญมาห้าร้อยเลย แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งเลย ได้อะไรครับ เฮ้ย โอ้โห ได้เหรียญมาดิ สุดยอดไปเลย ใช่แล้วล่ะ มีโซน วี ไอ พี ด้วย แต่ว่าต้องเจิม Robux ใช่แล้วครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช่โซน วี ไอ พี เรากินไปเรื่อยๆดีกว่า ฟืบเริ่มกินไปเลย เพราะตอนนี้เรายังมีโล่ป้องกันอยู่นะครับ โอเคมา เรายังกินใครไม่ได้ และยังไม่มีใครกินเราได้ แล้วตอนนี้โล่ป้องกันเราหายแล้ว เวรละ เวรละไง เราจะโดนกินหรือเปล่า เราต้องหนีออกให้ห่างเร็วที่สุด เตรียมตัวเลยชื่อปู๊ต้องหาแกล้งคนที่เลเวลน้อยอ่ะ ใช่แล้วล่ะ ต้องหาแกล้งคนที่มีค่าประสบการณ์น้อย ใช่แล้วครับ มาคนไหนที่มีค่าประสบการณ์น้อยก็เจอเราอ่ะ บอกเลย แต่คนนี้เขาเหมือนจะกินเราอะดิ เขามาแล้ว เราต้องหนีแล้ว ไวละ โอ้โห ยังตามไม่เลิกอะดิ ใช่แล้วล่ะ ระวังให้ดีนะ ได้เลยครับ ระวังให้ดี เขามาแล้ว เขาเป็นน้ำวนที่ใหญ่โตมากเลยอะ ชื่อเราเริ่มกินตรงนี้เดี๋ยวเหมือนเห็นตรงกลางว่าจะมีใครอ่อนแอหรือเปล่า ไม่มีแฮะเดี๋ยวไม่มีแต่ตรงข้างหน้าเราน่าจะมีข้างหน้าเราตรงนี้แหละมีแน่ เท่าไหร่ครับอ้าวหนึ่งร้อยกับสองร้อยก็โดนกินดิครับจังหวะนี้กินแหลกเรากินแหลกเรากินแหลก คนนี้จะหนีพยายามจะหนีพยายามจะหนีเหรอหนีไม่พ้นหรอกอย่าทำอะไรฉันเลยเด็กน้อยฉันกลัวแล้วล่ะไม่ได้ครับเราต้องมาเพื่อพิชิตนายเราจะต้องกินคนทุกคนที่อ่อนแอกว่าเราเราต้องแกล้งคนทุกคนที่อ่อนแอกว่าเราแต่ทำไมเขาหนีได้เร็วจังอ่ะ ฉันติด speed นะเด็กน้อยเวลานี่จะได้แล้วจะได้แล้วอุ๊ยเขาติดเทอร์โบหนี ติดเทอร์โบหนีอ้าวเขากินคนนั้น แล้วเราก็ไล่กินเขาเขาเก่งมากเลยคนนี้ พยายามที่จะ หนีเราให้พ้น แต่ไม่มีทางหนีเราพ้นหรอกเพราะเราจ้องจะเล่นคุณอยู่เราจ้องจะเล่นคุณอยู่ ทำไมเขาเก่งจังคนคนนี้ ฉันเก่งแน่นอนอยู่แล้วเด็กน้อยประสบการณ์ฉันน่ะและฉันในระหว่างที่แกไล่กินฉันฉันจะเก็บไปเรื่อยๆ แล้วฉันก็จะกินแกคอยดูเรียบร้อยแล้วกินเขาเรียบร้อยแล้วครับแล้วมีคนข้างหลังเราต้องการจะกินเราเหมือนกันเราหนีก่อนนะครับ จังหวะนี้เราต้องหนีครับผม ต้องการจะกินพี่เหรอครับน้องไม่ง่ายอย่างนั้นนะบอกก่อน ใช่แล้วล่ะระวังให้ดีนะเขาต้องการจะกินเราแล้วล่ะ ได้เลยครับตอนนี้แต้มเรามีหนึ่งพันแล้วเราไล่กินแหลกไล่กินแหลกไล่กินแหลกอะดิเรารอดอยู่ เรายังเป็นผู้รอดชีวิตอยู่ตอนนี้เขาตามหลังเรามาครับตามหลังเรามาดิเอาเรื่องฉันจะกินแกได้เลยเด็กน้อยแกไล่แกล้งคนหลายคนจะเกินนะต้องโดนฉันแกล้งบ้างไม่ได้หรอกนะครับหนีก่อนนะครับผมผมขอไปก่อนนะครับไม่ได้นะครับเล่นกับผมอย่างนี้ไม่ถูกต้องอ้าวคนนี้ ไปโดนคนนั้นกินซะ เรียบร้อยเราไม่เอาชีวิตไปเสี่ยง คนนั้นเขาตามเราไม่เลิกเลยอะเห็นเราแต้มน้อยหน่อยไม่ได้เลยเนี่ยเขาอยู่อันดับหนึ่งหรือเปล่า น่าจะใช่นะเด็กน้อยเขาอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้เราอยู่อันดับสองแล้วครับทุกคนหมาเราเริ่มเก็บก่อนเลยจังหวะนี้เก็บไปเรื่อยๆแล้วเขาตามเรามาหรือเปล่าตามเรามาด้วยอ้าวแต่ไม่เป็นไรนะครับเราระหว่างที่เขาตามเรามาเราก็เก็บไปเรื่อยๆของเราไงให้ตัวเราใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมเต็มตัวเลยอูนพุ่งไปอ้าวคนที่สองร้อยแต่ไม่โดนเรากินได้ไงเราอุตส่าห์เลื้อยผ่านแล้วนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเราเป็นน้ำวนที่สุดยอดเลยล่ะสุดยอดเลยแล้วก็นิสัยดีด้วยบอกให้นิสัยดีที่ไหนไล่แกล้งคนแน่นอนอยู่แล้วครับเรามันของจริงเราแกล้งทุกคนน่ะคอยดูนะใครที่น้อยกว่าเราก็โดนเราแกล้งอ่ะ ฟื้ต้องการขนาดห้าหมื่นสามารถไปโลกต่อไปได้ด้วยแต่เพื่อนคนนี้โล่หายต่อหน้าต่อตาเราเลยต้องโดนเรากินนะครับติด speed ตามติด speed ตามติด speed ตาม ติด speed ตามครับจังหวะนี้แหละตามยาวๆอูน วู้ฮู้วู้ฮู้โดนกินแน่น้องโดนกินแน่น้องเรียบร้อยโดนเรากินแล้วหนึ่งคนนะดิ และอันดับหนึ่งเขาเหมือนจะเลิกไล่ตามเราแล้ว ดีเลยทำให้เราสันโดษขึ้นเยอะ ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยเนี่ยตัวเราแน่นอนอยู่แล้วครับเราไปหาแกล้งคนอื่นต่อดีกว่าคนนั้นเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเรียบร้อยต้องโดนนะเนี่ยแต่อยู่ใกล้ๆอันดับหนึ่งด้วยนะเนี่ยอ้าวคนนี้อ๋อมีโล่ป้องกันนะดิแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอเด็กน้อยฉันมีโล่ป้องกันแน่จริงแกก็มาสิอุ้ยอย่างโหดท้าทายเราด้วยไงอย่าท้าทายกับอำนาจมืดไอ้น้องใช่แล้วล่ะเด็กน้อยระวังให้ดีได้เลยครับ ซื้อเรากินแถวนี้ไปก่อนกินปลากินถังกิน กินเป็ดกินเรือดำน้ำเลยเป็นไงเรา อย่างโหด กินเรือเลยเป็นไงล่ะเรากินได้เรื่อยๆอ่ะเราหิวใช่แล้วล่ะเรามันของจริงเราหิวหายกระหายเลือด แน่นอนอยู่แล้วครับนี่เลยเรามี quest ด้วยแล้วเรารับ quest ได้ยังยังอุ้ยอันดับหนึ่งมาแล้วโอ้โหยังโหด เอาเรื่องแต่ไม่เป็นไรครับเรามาใหม่ เรามาใหม่ก็ได้นะอันดับหนึ่งเขาโหดจริงใช่แล้วล่ะลุยกันเลยจัดไปครับเต็มตัวเลยวู้ฮู้มาเริ่มเก็บกันต่อเลยชื่อวู้ฮู้อูนเก็บกันเก็บกัน เราเก็บแบบสันโดษดีกว่ารอบนี้ไปเรื่อยๆกินเป็ด นี่เลยกินเป็ดกินห่วงยาง กินอะไรไปเรื่อยๆก่อนจังหวะนี้ค่อยๆเติบโตเราอยู่ในวัยเจริญเติบโตนะเนี่ยเหมือนทุกคนเลย ใช่แล้วละต้องค่อยๆกินค่อยๆเรียนรู้โลกใบนี้แหละโหดร้ายแน่นอนอยู่แล้วครับโลกมันโหดร้ายแต่ไม่มีอะไรร้ายเกินความสามารถของเด็กไทยไง ใช่แล้วล่ะถ้าเราตั้งใจทำอะไรบางอย่างเราจะทำมันได้ดีใช่แล้วครับวู้ฮู้เตรียมตัวเลยมาอุ้ยชึบเรามีติดสปินด้วยเพิ่งรู้กลายเป็นน้ำวนที่มีสปิน อย่างโหด เอาจริง ใช่แล้วล่ะเอ้ยโอ้โหเราโดนอันดับหนึ่งเล่นอีกแล้วโถเอ้ยอันดับหนึ่งชอบมาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเรามาสุ่มอะไรดีกว่าเดี๋ยวเลยครับนี่เลยสุ่มอันนี้เลยดราก้อนบอลด้วยสุ่มอะไรครับขอดูหน่อยเป็น skin หรือเปล่า น่าจะเป็น skin เฮ้ย เอาเรื่องได้ skin มาแล้ว skin น้ำวนเลยใส่เลยเป็นไงเราอย่างโหดแล้วเรามีเหรียญเพิ่มเติมเราสามารถสุ่มได้อีกรอบ ใช่แล้วล่ะแต่ตรงนี้ต้องเติม Robux แล้วเนี่ยใช่แล้วตรงนี้ต้องเติม Robux แต่อันเนี้ยไม่ต้องเติม Robux อันนี้ฟรี ไม่ฟรีเด็กน้อยต้องใช้ถ้วยรางวัลเหมือนกันใช้เหรียญได้เลยครับมา เริ่มสุ่มกัน ชึบได้ของดีหรือเปล่าได้ของดีหรือเปล่า ไม่ได้ของดีแฮะใช่แล้วล่ะไม่ได้ของดีเลยแฮะแน่นอนมาสร้างต่อตรงนี้แหละขอตัวดีๆหน่อยนะครับขอดีๆหน่อยนะครับผม พูดได้อันเดิมมาดิโถเอ้ยเล่นเลยละกัน มาเรากลายเป็นน้ำวนสีดำเลยมีเมฆหมอกสีดำรอบตัวเราด้วย ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยตัวเราเราอยู่ใกล้อันดับหนึ่งได้เพราะเรายังมีโล่ป้องกันอยู่ ใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยวู้ฮู้โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับเราจะเป็นน้ำวนที่นิสัยดีแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิวกินปลาเลยกินเป็ดเลยวู้ฮู้